<coughs> เช็คเช็ค one two one two สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Call of Duty Mobile ครับ ก็วันนี้ครับ พอดีว่าคิดถึง แอล เอ็ม จี ครับ เนื่องจากว่า แอล เอ็ม จี ได้ buff มาหนึ่งกระบอก แต่ว่าไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันเลย นั่นคือ Shopper ครับ Shopper ของเรานั่นเองมาดูซิว่ามัน buff อะไรมาบ้าง ไหนดูซิ มา คูณ damage ส่วนอกครับ เอ่อ เพิ่มมาเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ damage ส่วนอก ได้แค่นี้ แค่นี้เลย ดูที่ว่ามันจะมีความแตกต่างยังไงกันบ้าง คูณ damage ส่วนอกแบบเบาๆ ก็ สี่ นัดครับ แตก แต่ว่ามีโอกาส ห้า นัดไหม ต้องยิงหัวด้วย แล้วก็ยิงตัวด้วย ถึงจะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ขออภัย สี่อ๋อโอเค ต้อง สี่ นัดครับ Chopper ต้อง สี่ นัด แล้วก็ระยะ ถ้าระยะ สิบเก้า เมตรจนถึง สี่สิบสอง เมตร ก็มีโอกาส สี่ นัดอยู่นะ แต่ต้องยิงให้โดนหน้าอกด้วย หนึ่ง เม็ด ก็ประมาณนั้นครับ ระยะไกลก็ ห้า นัดครับ ตามนี้ ตามนี้ โอเค ของแต่งผมก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะแต่งไว้เป็น สอง เซตนะ เซตแบงเซตหนึ่ง แล้วก็เซต เอ่อ ส่วนมากจะแต่งเป็นแบบ แบบถือแบบยิงแบบ hip fire ครับ ซะส่วนใหญ่นะที่ผมเล่น Chopper ไหนดูซิ โอ้ เรามี skin เพชรด้วยนี่หว่า เราทำ skin เพชรไว้ตั้งนานแล้ว จำไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้เล่นนานจัด มา อีกหนึ่งเซต เอาเป็น เอ่อ skin อะไรดี skin อะไรดี Red Action นะ เฮ้ย Red Action ก็ดูดี อ่ะ ของแต่ง อันนี้จะเป็นแบงนะครับ ผมจะแต่งเป็น F M เอฟ เอ็ม เจ แล้วก็ลำกล้องครับ ลำกล้องอันนี้ อันนี้เหมือน เอ้ย อันนี้เดี๋ยวเออ เหมือนมันออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้ เหมือนมันออกแบบเพื่อเพื่อไม่เล็งยิง เพราะว่ามันมี เอ่อ ความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ตามนั้นครับ ประมาณนี้ แล้วก็ magazine ร้อยนัดก็พอแล้วครับ ใส่เก็บเสียงเข้าไป แล้วก็อันนี้ เคลื่อนที่แบบไม่แม่นยำเมื่ออะไรนะ ยี่สิบ ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแบบเคลื่อนที่ ก็คือเราต้องเล็งยิงแบบเคลื่อนที่ถึงจะแม่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำนองนั้น ลองดูลองดู เอ้ย เราต้อง skin เพชรดิ จะได้ดูรวยๆ เออ รวยเข้าไปอีก โคตรรวยเลย ไป สองเซตนี้นะครับ ตามนั้น ต่างกันแค่เลเซอร์กับ perk อันนี้ใส่เป็นดิส disable โอเคนะ ก็คือ perk นี้จะมีความสามารถก็คือยิงโดนขาแล้วศัตรูจะวิ่งช้าลงนะครับ เอ่อ ที่มันเห็นผลก็น่าจะเป็นปืนพวกนี่แหละ แอล เอ็ม จี ที่มันเขียนอะ แอล เอ็ม จี เอส อาร์ แอนด์ เอ็ม อาร์ อะไรวะ เออ ช่างแม่ง ไปไปไปเลยดีกว่า ไม่พูดเยอะละ ไป มีใครอยู่บ้างเอ่ย ไม่มี ไปฮะ ลุยเดี่ยว อีกแล้วครับท่าน Let's go มอด เอ้ย perk เราเอาอะไรมาบ้าง perk ก็ตามนั้นฮะ อู้ hardpoint มา จะเล่นไหวไหมเนาะ อ่ะกูปิดปุ่มมาอีกแล้ว อ๋อ เนื่องจากไปทำ thumbnail คลิปที่แล้วครับ เลยปิดปุ่มไว้ อุ้ย skin นี้ดูหรูดูแพง จุงเบย เล็งช้านะครับ เป็นเรื่องปกติของ แอล เอ็ม จี ยกช้าหน่อย
Hardpoint.
เออ ทำไมไม่มีใครพูดถึงมันเลยวะ Chopper ทั้งที่มันได้ buff ส่วน แต่มัน buff มัน buff น้อยนะ จริงๆ แต่ damage คูณหน้าอกก็
Hardpoint identified.
ถามว่ามีดีไหมก็ดีอะครับ ได้คูณ damage มาตั้งหน่อยนึง คือ damage มันอาจจะขาดเหลือนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีผลนะ
Down. Hardpoint contested.
กูแตกอีกแล้ว
Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint contested. Hostiles have the hardpoint. Hardpoint is ours. Hardpoint contested.
อืม ไม่ชินครับ ไม่ชินแรงดิดให้ผม เอ่อ ปรับ ปรับตัวสักแป๊บ นี่แน่หัว มีอีกหนึ่งเหรอ อุ้ย เสียง เอส เอช นี่หว่า ลูกซอง
Hardpoint contested.
อุ้ย โอ้ โดนปาด
Hardpoint lost.
แหม มีสไนด์เหรอ
U A V online.
แบงค์ โดนแล้ว กูโดนแล้ว
Hardpoint identified. Capture the objective.
ไปดูอีกเซตหนึ่งสิ เป็นไง
Capture the objective.
เซตนี้ใช้แล้วดูรวย ฮะ
Hardpoint locked down. Hardpoint contested.
Target down.
รวยจริงเปล่า
Watch out! Flashbang!
Taking the lead.
Grenade out!
Hardpoint contested.
Tango down.
Hardpoint contested.
มึงมาอีกแล้ว มึงมาอีกแล้ว มึงเล่นกูอีกแล้ว ไอ้สัตว์
Grenade!
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
<laughs> อะไร โอ้ย อันนี้เราใส่เจาะเกราะมา
Enemy down.
มันแรงครับเจาะเกราะ
Hardpoint contested.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณครับเพื่อน แจ๋วเลย กระสุนมีเท่าไหร่วะ กระสุนจะหมดละ ทันไหมเนาะ ทันไหมเนาะ
Hardpoint contested.
สวยเพื่อน
Enemy U A V spotted.
I'm hurt!
U A V recon ready for deployment.
โอ้โห รัด เพื่อนได้อีก แจ๋ว นี่ไงแตกเลยกู
Hardpoint identified.
อื
Capture the objective.
ม สวยว่ะ อู้ ใช้แล้วดูรวย ว้าย
Hostiles have the hard.
เสียงอีควอไลเซอร์ข้างหน้า เดี๋ยวมีข้างหลังอ่ะ เฮ้ย ใช่จริงๆด้วย <laughs> ไอ้ฟัง
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
ไม่ผิด แต่ยิงไม่ทัน
U A V online. Hardpoint lost.
อุ้ยโดนสะกิดโดนตูด ปาฟรี
Hardpoint locked down. Hardpoint contested.
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด อืมหันไม่ไป
Frag out.
อือหือ เปิดปุ่มเถอะ เดี๋ยวนะอ่ะย้ายจุดดีกว่า แล้วค่อยเปิดปุ่ม
Hunter killer drone deployed. U A V online.
Grenade.
We've taken the lead. Hardpoint identified. Capture the objective.
ไม่ทันครับ ควักไม่ทันเขา
Capture the capture the objective.
ควักปืนไม่ค่อยเก่งครับ ควักหำนี่เก่งมากบอกเลย
Hostiles have captured the hardpoint.
ควักเยี่ยวอะนะ นี่ไงแตกอีกแล้วกู
Hardpoint is ours. Hardpoint contested.
Grenade. Flashbang.
Hardpoint contested.
โอ้ไม่จะอุ้ยโดนแล้วเพื่อนหลับแล้ว
Friendly hunter-killer drone.
อย่าบังกูดิ เอ้ย
U A V online.
ขอบคุณ เดี๋ยวนะ นี่นะอีกหนึ่ง
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon standing by.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่ามาเยอะ อย่ามาเยอะ เอาไม่ทัน
Hardpoint lost.
Frag. Flash out.
มีโทฟี่ว่ะ อื้อหือทำไมกูยิงกักอย่างวะ เฮ้ย
Grenade.
อย่าไปหาทำนะครับ ปิดปุ่มเล่นนี่แม่งไม่รู้ เรื่องหาเหวอะไรเลย
Heads up, team. U A V spotted.
เฮ้ยข้างหลังกูตกใจหมดเลย นี่แหละปิดปุ่มเล่นมันหลอนอย่างนี้
Hardpoint identified. Capture the objective.
Flashbang.
Stealth chopper inbound.
เออ เปิดละ ไม่ไหวละ ไม่ไหวกับตัวเองละ มึงปิดทำไมก่อน <laughs> มา
Frag out. Flash out.
มีโทฟี่อีกแล้ววะ
Heads up. Enemy U A V spotted.
อุ้ย กระโดดยัดเลยอะ
Heads up,
โคตร ตึง
enemy U A V spotted.
ตึงเปรี้ย
Friendly airstrike incoming. Enemy U A V spotted.
Grenade out.
Our stealth chopper has been destroyed. Hardpoint locked down. We've taken the lead.
กระโดดเอา ฮูคลอคลอ ไอ้แน่มาจากไหนอ้าวแล้วเพื่อนไม่เหยียบอ่ะ เอาเพื่อนเป็นที่อะไรไม่เหยียบ โอ้อะไรวะ คือจะวิ่งจะวิ่งมาดักให้เพื่อนไม่เหยียบ ไม่เป็นไรเอาใหม่ใหม่
Grenade. Watch out, flashbang.
โอ้ติดแล้วกู ติดบ่อยนะเนี่ยเรา นี่นะ นี่นะ จบแล้วครับมันจบแล้วครับนายเรียบร้อยฮะ เฮ้ยมันก็เล่นได้นะแต่ต้องอาศัยความเคยชินนิดนึง ไหวอยู่ไหวอยู่ ไปเดี๋ยวไปอีกสักตาเพื่อความมั่นใจว่าน้อนยังดีอยู่ใช่ไหมบัฟมา ดีไม่เอ่ย ฮะ อุ๊ย hardpoint อีกแล้ว อ่ะดันเคาน์เตอร์เอ้ยอะไรนะ ไอ้ด่านนี้ก็ด่านนี้ว่าอ่ะมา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  ความท้าทายแผนที่ใหม่ <laughs> แดงแดงกระพริบทั้งนั้นเลยตึงๆทั้งนั้น แต่ skin นี่มันดูเท่นะครับมันดูสวยดิมันดูแบบไม่เวอร์วังอะ เฟี้ยวดิ มีทองแซมเล็กๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆผมรู้สึกว่าผมไปเปิดใน bundle ได้มานะถ้าจำไม่ผิด skin เนี้ย มา เพียงทิ้งไปก่อนครับ อี เอ็ม พี อุ้ยเห็นไหม อุ้ยข้างหลัง ไม่แตกครับ ไม่แคมป์อยู่ตรงตรงจอมปลวกด้วยเหรอเพื่อน โอ้ระเบิด เดี๋ยวนะ ไม่ไม่โดนอะขาดขาดหน่อยนึงอะ โอ้ระเบิดโอ้ระเบิด อุ้ยข้างหลัง บันเทิงจัด อี เอ็ม พี นี่มันแบบไม่ไม่ปาแบบมือขวาให้ อุ้ยมีข้าง
Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
คลานเหรอจ้าทหารราบหรือบักครับ
Hardpoint identified. Capture the objective.
กัดตรงนี้อ้าวแล้วกูเปิดโง่ซะด้วย
Hardpoint locked down.
ว้ายโอ้โหปาระเบิดติดตัวมันอย่าเดินมาที่กู
Hardpoint U A V recon standing by.
มั่วเลยครับ มั่วเลยฮะ มั่วเลย
Repeat, U A V recon standing by.
ปา ระเบิด
Hardpoint lost.
<laughs> ปาระเบิดติดตัวศัตรูแต่
Spotted.
ศัตรูเดินมาหากูในนี้เอา
U A V online.
อี เอ็ม พี ไปแดกมีโล่เหรอจ๊ะไม่แน่เอา อี เอ็ม พี ไปนอนนี่นะอ้า อี เอ็ม พี แตกด้วย
Hardpoint is ours.
ว้ายระเบิดใครชูดระเบิดขึ้นมาเอาคืนไป
We've taken the lead.
มีเสียงข้างหลัง
Hardpoint contested.
เดี๋ยวเดี๋ยว เข้ามาตอน
U A V recon ready for deployment.
ไหน
Hostiles have the hardpoint.
แม่นยำหน่อยดิว่าบักฮัมไม่แม่นเลย
Hardpoint locked down.
กดฮีทไฟไม่ค่อยจะโดน
Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint. Heads up. Enemy U A V spotted.
โอ้มามาอีกหนึ่งอืมตึงเว้ยมาเปลี่ยนเซตอ้าวกูจะเปลี่ยนเซต
Hardpoint identified.
ไปฮะ let's go
Capture the objective. Friendly care package inbound.
คือผมเอา perk กลาง มันไม่เหมือนกันนะผมเอา
Hostiles have the hardpoint.
perk นี้ไอไอเซตเนี้ยผมเอาเอ่อสลับสลับอาวุธไวมาส่วนอีกเซตนึงผมเอากังโฮมาไม่แบ่งโอ้อยู่นู่นแหมมา
Be advised, hostile sentry gun spotted.
อืมใช้อันนี้เราจะได้รวย
Hardpoint is ours. Hardpoint contested. Hardpoint lost.
อุ้ยอีโควไลเซอร์ <laughs> เขาถืออีโควไลเซอร์
Hardpoint locked down.
ว้ายอีโควไลเซอร์อีกแล้วขอบคุณครับเพื่อน
Hardpoint contested. Hardpoint contested.
Enemy sentry gun has been destroyed.
Hardpoint identified.
ไปกัน ต่อ
Capture the objective.
ว้ายตีนมาข้างหน้าวิ่งไวนะมึงเนี่ย
Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint is ours.
ข้างหลังก็มาโอ้ข้างหลังก็มา
Our sentry gun has been destroyed. We've taken the lead.
โอ้
Hostiles have the hardpoint.
<laughs> ตาลายฮะสายตาคนแก่
The enemy is jamming our radar.
อยู่ไหนวะ
Hardpoint locked down.
ไม่แตกอืม
Hardpoint contested. Hardpoint is ours.
มีคนโดน
Hardpoint contested. Hardpoint contested.
นอนแม่งเลยง่วง
Hardpoint lost.
โอ้โห สเปรย์ไปมั่วๆ
Hardpoint contested.
เดือดเว้ย
Capture the objective.
อ้าวแบงแตก เอ้า โอ้โห มึงนี่นะโอ้ยดูนั่งซะ หน้าตบจริงๆ <laughs> เฮียนั่งก็เดียเลยแคม
Hardpoint locked down. Enemy U A V spotted.
โอ้
Hardpoint contested.
โอ้
Hostiles have captured the hardpoint.
โอ้ my god
Hardpoint
ยังอยู่ที่เดิมอีกไหมเนี่ย
Cover.
อืม ถึงเว้
Our stealth chopper has been destroyed.
ย
Friendly deployed chopper gunner. Enemy X S one Goliath.
Chopper กัน โอ้ เพื่อนของเล่นเยอะฮะ
Enemy X S one Goliath is landing.
โกไลแอดศัตรูเรียกโกไลแอดมาแล้ว
We've taken the lead. Capture the objective. U A V online. Friendly chopper gunner destroyed.
อุ้ยไฟลวกหำเหรอเพื่อน
Hardpoint contested. Hardpoint contested.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Hostile sentry gun in your A O.
อุ้ย อุ้ย
Your objective almost complete.
อุ้ย แตก
Keep it up.
โอ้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 อย่ายิงฉันอย่ายิงฉัน
Hardpoint contested.
นี่แน่ นี่แน่สวยเพื่อน
Hardpoint contested.
จบไหมจบไหมเสียงใครเดินก็ด็อกก็แก๊กก็ด็อกก็แก๊กอยู่
Be advised, hostile sentry gun spotted.
น่ะ จบแล้วมั้ง
U A V online.
คือโกไลแอดขวางให้ขนาดนี้พริ้วเหรอจ้าบักหำนี่แน่อ่าเดือดไว้เดือดไว้โอเคเพื่อนแบกครับงานนี้
Hardpoint.
<laughs>
Mission accomplished. Good work.
โอเค ถือว่าใช้ได้ครับ Chopper ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยล่ะ ก็ก็ไม่น่าเกลียดอ่ะ ก็ก็ก็ดีกว่าไม่ buff มา buff มาก็โหดอยู่ damage ได้อยู่ โอเค ก็เดี๋ยวให้ดูของแต่งอีกสักทีนะครับ อ่ะ ผมรู้สึกว่าเซตนี้โอเคกว่าเซตเมื่อกี้ แต่ถ้าใครอยากไปลองก็ก็ลองดูนะครับ สองเลเซอร์นี้ ตามนั้นนะ โอเค เอาล่ะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝาก Subscribe Like Share ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ผมเจนจาก Channel Weseed ห้าสอง วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ กดติดตามกันด้วยนะ วัยรุ่น จุกรู